สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะพอดวอล์กอโลนกับช่องนี้เลยพอดวอล์กอโลนนะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะฮะไปกดทั้ง2ช่องทางเลยนะมี YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ชื่อ พอดวอล์กอโลน นะครับชื่อเดียวกันพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับเหมือนเดิมฮะอยากให้ช่วย support กันนะครับก็ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะครับในช่องทางนี้ในช่องทาง YouTube นะครับก็อย่าไปกดข้ามมันนะครับปล่อยให้มันผ่านไปไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเองนะครับช่วย support ตรงนี้กันด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับหายไปนาน <laughs> อีกแล้วนะสำหรับผมนะฮะขออภัยด้วยฮะงานมันเยอะนะครับงานคือผมมีงานหลักอยู่แล้วนะครับอันเนี้ย ก็จะพูดว่างานเสริมก็ได้นะครับแต่ก็พยายามจะมาอัปเดตทั้งข่าวทั้งอะไรเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะฮะแต่ขออภัยจริงๆนะครับที่หายไปนานนะครับสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับขออภัยด้วยแต่ก็ในช่องทาง Facebook Fanpage ยังคงลงข่าวลงอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับอันนั้นนะอัปเดตได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ไอช่องทาง YouTube เนี่ยมันต้องมานั่งอัดนั่งหาข่าวใช่ไหมมันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับแต่วันนี้กลับมาแล้วนะครับอ่ะโอเค ไล่ซะยาวเลยนะฮะเรามาเริ่มมาเลยแล้วกันนะครับแน่นอนครับในวันนี้นะครับหรือว่าค่ำคืนนี้เวลา 4 ทุ่มครับ 4 ทุ่มครึ่งฮะขออภัยลิเวอร์พูลของเรานะครับจะเล่นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องเรียกว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยเนาะ นะครับพบกับทางอาร์เซนอลนะครับโดยเราเนี่ยจะออกไปเยือนเขาก่อนนะครับเกมในวันนี้นะครับเตะเวลา 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มครึ่งอ่ะแหมชอบ 4 ทุ่มนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าปัญหาการบาดเจ็บนักเตะ ปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะครับแต่ก็สู้ทางเจ้าถิ่นไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นักเตะที่มีการบาดเจ็บและลงไม่ได้นะลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเดี๋ยวดูฝั่งขวานะมีฮาวิเอเลียตครับอลิสันเบเกอร์นะครับที่ยังเจ็บอยู่แต่ฮาวิเอเลียตเนี่ยกลับมาวิ่งบนสนามหญ้าได้แล้วนะครับอลิสันเบเกอร์ยังต้องรอต่อไปนะครับแล้วก็ดูแล้วนะครับ เหมือนว่าจะต้องพักนานกว่าเดิมนะฮะตอนแรกกำหนดการเนี่ยน่าจะประมาณช่วงพฤศจิกาใช่ไหมแต่เห็นว่าไปๆมาๆเนี่ยอาจจะยาวกว่าเดิมนะครับเฟเดริโกเคียซ่าก็ยังไม่พร้อมนะครับเจ็บตรงไหนก็ยังไม่มีใครรู้แต่รู้แน่ๆก็คือยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับอันเนอร์แกบอกมาแล้วนะครับถ้าจะพร้อมจริงๆก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับคอนเนอร์แบลลี่นะครับเหมือนว่าจะกลับมาซ้อมได้แล้วนะแต่ตรงนี้เขายังขึ้นเป็นตัวแดงอยู่นะฮะเขายังไม่ได้อัปเดตนะฮะคอนเนอร์แบลลี่เนี่ยน่าจะซ้อมได้แล้วส่วนเดียโก้โจต้านะครับก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันนะครับที่มีอาการปัญหาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครงนะครับที่โดนเข่า นะครับลงไปนะครับก็ ต้องรอนะครับโจต้าก็ต้องรอก็ยังไม่พร้อมนะครับส่วนทางอาร์เซนอลนะมาดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับรู้เขารู้เราละต้องบอกงี้นะฮะอาร์เซนอลเนี่ยเป็นพลืดเลยนะฮะมาติโนเดกาดเจ็บหนักยังไม่หายนะฮะโทมิยาสุเนี่ยเจ็บมานานแล้วนะครับคีแลนเทนนี่เนี่ยก็เจ็บมาสักพักแล้วนะครับและแน่นอนครับวิลเลียมซาลิบานะครับที่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะโดนแบนเกมนี้ลงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับยูเลียนทิมเบอร์บูกาโยซาก้านะครับมิเกลอาร์เตต้าบอกแล้วว่าน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมวันนี้นะครับอีกคนนึงนะครับที่เพิ่งเจ็บไปล่าสุดเลยนั่นก็คือริคาโดคาลาฟิโอลี่นะครับที่มีอาการเข่าบิดนะครับในเกมที่เขาเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเราต้องบอกว่าวันนี้อาร์เซนอลเขาก็ถ้าพูดกันแบบหยาบๆก็พิการนะครับ นะฮะนักเตะเจ็บเยอะแต่ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าเราก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาดู ความน่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับ นักเตะ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะที่จะลง ทำการแข่งขันนะครับในเกมวันนี้นะก็นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูแผนผังกันก่อนอ้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตผมขอปรับอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะมันน่าจะไอ้นี่ไปนะครับเดี๋ยวเอาหน้าจอ Windows ผมลงด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนดีกว่านะครับลิเวอร์พูลของเราวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมนะฮะผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะเป็นคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับไม่ใช่น่าจะเป็นละเป็นคาวิวินเคเลเฮอร์แน่นอน 100% นะเพราะว่าอาริซอนเนี่ย ยังเจ็บอยู่นะครับแบ็คขวานะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับได้ลงแน่ๆนะครับแอนดรูโรเบอร์สันอาจจะเป็นอีกคนนึงนะครับที่ได้สตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเพราะว่า เกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราเจอกับไลป์ซิกเนี่ยนะครับ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยแกใช้ทางคอสตาซิมิกัสสตาร์ทก่อนนะครับวันนี้อาจจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับที่ได้ลงทำหน้าที่ ในผู้เล่น 11 ตัวจริงนะครับคู่เซนเตอร์ครับยังคงเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับเวอร์จิลฟันไดนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยทำผลงานได้ดี ในเกมที่เจอกับไลป์ซิกด้วยนะครับแดนกลางครับไลอันกาเฟนแบกครับแม็กอลิสเตอร์และอีกคนหนึ่งนะครับ กลางรับคู่ก่อนนะฮะกลางรับคู่เป็นกาเฟนแบกกับทางแม็กอลิสเตอร์นะครับได้ลงแน่ๆนะครับโมซาร่าวันนี้ ได้ลงอยู่แล้วครับ เพราะว่า เกมในกลางสัปดาห์เนี่ยโมซาลาโดนเปลี่ยนออกไปนาทีที่ 60 กว่าๆนะครับ คืออาร์เนอร์แกเลือกพักเลยนะครับ วันนี้โมซาลาได้สตาร์ทแน่นอนนะครับ กลางรุกอีกคนนึงนะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับน่าจะเป็นหลุยส์ดีอาร์สนะครับ เพราะว่าเกมกลางสัปดาห์ใช้คอดี้กักโปนะครับ แน่นอนครับหน้าเป้าดาวินนูนเยสครับได้ลงสนามเป็น11ผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่ เพราะว่าดิโอโกโจตาเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับ ส่วนทางอาร์เซนอลครับน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะ ผู้รักษาประตูเป็นทาง ดาวิดลายานะครับ หลังนะครับแบ็คขวาเนี่ยนะครับคาราฟิโอลี่เจ็บนะครับต้องขยับเบนไวท์เข้าไปเล่นเซนเตอร์ แล้วก็อาจจะใช้โทมัสปาเตนะ แบ็คซ้ายเป็นคิวีออนะครับ คู่เซนเตอร์ครับกาเบรียลมากันเยสนะครับจับคู่กับทางเบนไวท์นะฮะแดนกลางวันนี้นะครับของอาร์เซนอลก็มี กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ มิเกลเมริโนนะครับดีคันไรท์นะครับดีคันไรท์เนี่ยน่าจะ หายแล้วนะครับหายจากการบาดเจ็บแล้วก็ลงได้แล้วนะครับ อีกคนนึงก็เป็นกาเบรียลเคซุสนะครับ คู่หน้าของเขานะครับน่าจะส่งเลนันโดทอสซานะครับกับทางไคฮาวเวตลงมานะครับ ก็ ต้องบอกว่า ประมาทเขาไม่ได้นะต้องใช้คำนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาทเขาไม่ได้นะสำหรับอาร์เซนอลครับ ถึงเขาจะมีผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บเยอะก็จริง แต่เราอย่าลืมนะครับว่า เราไปเยือนอาร์เซนอลมาเราต้องไปเยือนอาร์เซนอลนะครับมันไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วกับการที่ไปเยือนที่ เอมิเรตสเตเดียมนะครับ ผลงานการเจอกันนะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับ ก็ลิเวอร์พูลของเรานะเล่น ICF ครับหรือว่าบอลอุ่นเครื่องเองเราชนะไปก่อนนะครับเราชนะเขาได้ 2-1 นะฮะในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราบุกไปเยือนเขาเนี่ยเราแพ้มา 3-1 นะฮะแล้วเราเหลือ 10 ตัวด้วยนะครับ ส่วนทาง พอกลับมานะครับไปเล่นในฟุตบอล FA ครับนะขออภัยเราชนะอาร์เซนอลได้ 2-0 นะครับเราบุกไปเยือนแล้วก็เราชนะได้นะครับ ส่วนการเล่นในบ้านนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอกับทำได้แค่เสมอนะคือเอาง่ายๆฤดูกาลที่แล้วในเกมลีกครับเราได้แค่ 1 แต้มจากอาร์เซนอลนะครับแล้วเราก็โดนเขากด 3 แต้มไปด้วยนะฮะอาร์เซนอลได้จากเราไป 4 แต้มนะครับและนอกนั้นก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับแต่ส่วนมากถ้าเล่นในบ้านอาร์เซนอลส่วนมากอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะซะส่วนใหญ่นะครับก็อย่างที่บอกนะประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้เลยอาร์เซนอลนะครับสำหรับการเล่นในบ้านของเขาแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งด้วยนะครับสำหรับการเล่นในบ้านนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องช่วยกันเชียร์แล้วกันเนาะ นะฮะผมบอกเลยว่า เป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งสำหรับเรานะครับแต่ยังไงผมว่าทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้นะครับเพื่อผลที่มันดีที่สุดนะครับไม่รู้แหละว่าจะจบยังไงนะครับจะแพ้จะชนะหรือจะเสมอผมว่าแฟนบอลทุกคนเนี่ย ก็พร้อมที่จะเอาแรงใจแรงกายนะครับเพื่อเชียร์เกมในวันนี้นะครับอ่ะโอเคครับคราวนี้เรามาที่ข่าวกันต่อเลยแล้วกันนะครับข่าวนี้นะครับเกี่ยวกับ คู่หน้าของเรานะครับแต่ทาง ผู้จัดการทีมของเราเนี่ยเป็นคนมาพูดนะครับเขาอาร์เนอร์สล็อตนะครับเขามาพูดถึงนะครับ ดาร์วิน นูนเยสกับทางดิโอโก้โจต้านะครับว่ามีวิธีการใช้งาน กองหน้า2คนนี้ยังไงนะครับอาร์เนอร์เขาบอกไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าดิโอโก้เนี่ยเป็นกองหน้าประเภทที่เล่นในตำแหน่งแนวลึกได้ดีจริงๆเขาเป็นมากกว่ากองหน้าทั่วไปคุณแทบจะมองเขาว่าเป็นกองกลางเลยก็ได้เมื่อเขาลงมาล้วงบอลจากในตำแหน่งพื้นที่ต่ำลงมาเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการปรับแผนเพื่อให้ผู้เล่นแต่ละคนแสดงผลงานที่ดีที่สุดออกมาเพื่อทีม ส่วนทางดาวินเนี่ยเป็นกองหน้าคนละสไตล์กับดิโอโกโจต้าแบบชัดเจนดังนั้นเราจึงต้องใช้คุณสมบัติของเขาให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน ดาวินเก่งมากมีทักษะในกองหน้าที่ดีเยี่ยมเขามัก ที่จะกดดันแนวรับที่ดีเสมอและเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นเขาทำผลงานได้ดีหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบากเพราะดิโอโก้ลงเล่นให้เราเยอะมา มากจากที่ผ่านมา นี่ฮะดิโอโก้ทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาก็มาบอกนะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยเขาต้องใช้ยังไงนะครับก็ดาวินนะเพิ่งได้ความมั่นใจมานะครับจากเกมที่เราชนะไลป์ซิกมา 1-0 นะครับวันนี้ได้ลงสตาร์ท 11 ผู้เล่นตัวจริงก็พกความมั่นใจลงไปด้วยแล้วกันนะเจ้านุ่นนะ นะฮะก็ทุกคนก็ยังฝากความหวังไว้ที่เจ้านุ่นแล้วก็ผมว่าทุกคนก็ยังอยากเห็นเจ้านุ่นเนี่ย นะครับทำผลงานได้ดีกับสโมสรต่อไปนะครับส่วนทางโจต้าเนี่ยเขาพิสูจน์มาหมดละนะครับเหลือแค่เรื่องปัญหาการบาดเจ็บที่มันเข้ามารบกวนบ่อยๆนะครับตรงนี้โจต้าต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับเอาไปกันที่ข่าวต่อไปเลยครับพูดถึงกองหน้ามันก็เลยมีข่าวเกี่ยวกับกองหน้าตัวใหม่ นะครับอย่างโอมามามุชนะครับแน่นอนครับโอมามามุชมีข่าวมาเยอะมากๆนะครับ มีข่าวมาเยอะมากๆนะกับทางลิเวอร์พูลของเรานะครับเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่ามีฝีเท้าที่ดีแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย ทีมชาติเดียวกับโมซาลาห์ด้วยเพราะว่าเขาอยู่ ที่ทีมชาติอียิปต์เนาะ แล้วก็มีข่าวกับเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ถ้าผมจำไม่ผิดช่วงซัมเมอร์ก็มีข่าวนะและล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับตลอดสัปดาห์นะครับข่าวนี้นะครับมันมาจากนักข่าวในระดับ tier ต้นๆของทางอียิปต์เลยนะเขาออกมายืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสนใจในตัวของโอมามามุดกองหน้าจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจริงและก็เฝ้าติดตามดูมาตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้วแล้วด้วยนะ ชัดเจนนะครับว่ากองหน้าทีมชาติอียิปต์วัย 25 ปีเนี่ยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนและดูเหมือนว่านะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับได้ทำการเฝ้าติดตามดูการพัฒนาของเขาเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องและจริงจังตั้งแต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้ว ลิเวอร์พูลกำลังมองหาแนวรุกคนใหม่นะครับที่จะเข้ามาช่วยพวกเขาเพิ่มสกอร์ให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในอนาคตข้างหน้านี้นะครับและถ้ามามุดเนี่ย และมามุดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีชื่อวางอยู่บนโต๊ะของสโมสรลิเวอร์พูลมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้นะครับนี่ต้องบอกว่านักข่าวระดับ tier ต้นๆของอียิปต์เขาพูดเลยนะ ว่าลิเวอร์พูลของเราเนี่ยสนใจโอมามามุชจริงจริงนะครับและโอมามามุชเองเนี่ยนะครับกับการเล่นให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยกระฉูดแตกเลยทีเดียวนะครับถ้าเราสนใจจริงก็ต้องรีบไปคว้าตัวมานะครับก่อนที่บาเยิร์นดอร์ทมุนด์นะฮะ แมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะเห็นแววแล้วจะดึงไปนะครับถ้าชอบจริงอยากได้จริงก็ต้องรีบไปดึงเขามาให้ได้นะครับรอติดตามกันต่อแล้วกันเกี่ยวกับโอมามามุดนะครับคือมันมีข่าวมาเยอะมากจริงๆนะครับมาแทบจะทุกวันแหละนะครับมันก็เป็นนักข่าวคนนู้นบ้างคนนี้บ้างที่เล่นมาเรื่อยๆนะครับ ข่าวยังไม่ตกไปนะครับสำหรับโอมามามุดมันก็ อาจจะ มีเค้าโครงที่เป็นเรื่องจริงก็ได้ก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าซาร่าเองก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาออกไปกับทีมนะครับก็อาจจะมีการซื้อตัวแทนมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าติดตามกับข่าวนี้กันต่อไปนะครับเอาไปกันที่ข่าวต่อไปเลยแล้วกันนะครับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของนักเตะของเรานะที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการต่อสัญญานะครับ ลองให้ทายเล่นๆดูครับใครนะฮะ นักเตะคนนี้เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับอนาคตนะของเขาเนี่ยในเป้าหมายขออภัยเป้าหมายนะครับในเส้นทางการเล่นฟุตบอลของเขานะครับ นักเตะคนนั้นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และนั่นเองนะครับ แบ็คขวาวัย 26 ปีของเรานั่นเองนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเขาออกมาพูดถึงเป้าหมายนะครับในเส้นทางการเล่นฟุตบอลของเขาเนี่ยต่อจากนี้นะครับเขาบอกไว้ค่อนข้างที่จะยาวนะเขาบอกว่าผมหวังว่าในเช้าหลังจากแขวนสตั๊ดผมจะส่องกระจกแล้วพูดว่าผมทุ่มเทสุดความสามารถทั้งหมดแล้วผมให้ทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลหมดแล้วไม่สำคัญว่าคุณเนี่ยจะได้รับถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลมากี่เหรียญสิ่งที่สำคัญคือคุณทุ่มเทให้กับเกมมากแค่ไหนและคุณได้แสดงศักยภาพออกมาเต็มที่หรือเปล่า ผมเคยได้ยินคนพูดถึงศักยภาพของตัวเองตั้งแต่ตอนอายุ6ขวบถ้าคุณแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่และรู้ว่าคุณเนี่ยได้ทุ่มเท ทุกอย่างเพื่อให้ได้ศักยภาพนั้นมาเต็มที่และเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลคุณก็จะมีความสุข ไม่สำคัญหรอกว่าคุณเนี่ยจะได้ถ้วยรางวัลมากี่เหรียญ แล้วคุณจะมีความสุขกับสิ่งนั้นผมเดาแบบนั้นนะ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับเขายังพูดเกี่ยวกับตำแหน่งของเขานะครับจนถึงตอนนี้ด้วยนะฮะเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นเนี่ยจะเจอกับทีมไหนเพราะถ้าคุณคิดถึงเกมเยือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเล่นได้เกือบจะเหมือนเบอร์ 10ผมอยู่สูงขึ้นในสนามเพราะมีวิธีที่พวกเขา pressing และวิธีที่พวกเขาเล่น ในบางแมตช์ผมจะขยับเข้ามาเล่นด้านในเพราะวิธีที่ฝ่ายตรงข้าม pressing บางครั้งพวกเขาก็ pressing แตกต่างออกไปทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีที่พวกเขา pressing และคู่ต่อสู้ จะเป็นใครนะครับ เทนก็ยังพูดต่อนะเกี่ยวกับวิธี pressing ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้นะครับเขาบอกว่าโค้ชเนี่ยจะวิเคราะห์การ pressing ของพวกเขาเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีมากกว่าการ pressing ของพวกเขา หมายถึงคู่ต่อสู้นะครับหากพวกเขาเนี่ย pressing ด้วยผู้เล่น3คนเราก็จะมีผู้เล่น4คนที่คอยล้อมพวกเขาไว้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้จ่ายบอลผ่านพวกเขาได้และหากพวกเขาเนี่ย pressing กัน2คนเราก็จะมีกัน3คนไปเรื่อยๆมันก็แค่เรื่องของผู้เล่นเหล่านั้นคือใครและตำแหน่งไหนดีที่สุด และไม่ว่าโค้ชเนี่ยจะขอให้ผมอยู่ในตำแหน่งไหนผมจะอยู่ที่นั่นเพราะเขาจะบอกผมว่าอาจเป็นที่ที่ผมจะไปรับบอลได้ดีที่สุด และหากมีการเปลี่ยนแปลงเขาจะบอกกับผมในระหว่างเกมว่าคุณไม่ได้บอลที่ดีตรงนี้คุณควรไปอยู่ตรงนั้นแล้วบางทีผมอาจจะเซอร์ไพรส์เขาที่นั่น และเขาเนี่ยก็จะบอกว่านั่นมันได้ผลจริงๆ การคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งคว้ารางวัลบัลลงดอร์คว้าแชมป์ลีกกับอังกฤษหรือเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคุณจะเลือกอะไรอันนี้นักข่าวถามมานะฮะ เทนเขาบอกว่าผมเนี่ยจะเลือกคว้าบัลลงดอร์ผมอยากเป็นฟูลแบ็กคนแรกที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้สำเร็จ ผมเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลแล้วแต่นั่นก็แค่ในบางครั้งผมอยากเป็นกัปตันแบบเต็มตัวแต่นี่ไม่ใช่การตัดสินใจของผม นะครับเทนก็มาพูดถึงฟานไดค์ต่อนะฮะเขาบอกว่าทุกครั้งเนี่ยที่ผมอยู่กับเขาในสนามผมรู้สึกภูมิใจมันมากผมจะบอกลูกๆหลานๆของผมว่าผมเล่นเคียงข้างกับชายที่แข็งแกร่งที่สุด ที่ผมเคยเจอสำหรับผมเขาเป็นนักเตะคนเดียวที่ไม่มีจุดอ่อนเลยในการเล่นฟุตบอลโอ้โห จับประเด็นอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะเอาประเด็นแบบชัดๆเลยแล้วกันนะคำพูดที่เทนพูดว่า ผมอยากเป็นกัปตันแบบเต็มตัว ก็หมายถึงว่า เนี่ยครับเขาอยาก อยู่กับลิเวอร์พูลและเขาอยากเป็นกัปตัน ทีมลิเวอร์พูลด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้เขายังเคารพฟานไดค์อยู่เขาก็เลยไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายนะครับ และเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอนาคตเดี๋ยวยังไงฟานไดค์ก็ต้องแก่ตัวลงไปถูกไหมครับแล้วก็เล่น ไม่ไหวนะครับเขาเองเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูล อันนี้แหละนะครับมันคือ point สำคัญ นะครับผมว่ามันคือ point สำคัญและสำคัญมากๆด้วยนะฮะถ้า ทีมงานหลังบ้านเราได้ยินนะ นะฮะมันคือ point สำคัญมากๆคงไม่ต้องพูดแล้วล่ะว่า ต้องทำยังไงกับเทรนต์นะครับ อันนี้มันสมควรที่จะต้อง เร่งละนะครับปล่อยรอไม่ได้ละ เขาอุตส่าห์เอ่ยมาสักขนาดนี้แล้วนะครับแต่เขาก็บอกอยู่นะแต่นี่มันไม่ใช่การตัดสินใจของผมเขาอันเนี้ยคำเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ในการตัดสินใจต่อสัญญานะมันคือการตัดสินใจของทางโค้ชนะฮะผมว่านะมันคือเป็นแบบนั้นและตัวเขาเองก็อยากได้บัลลงดอร์ด้วยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการอยู่ลิเวอร์พูลต่อเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เขาได้บัลลงดอร์หรือเปล่าอ่ะถูกป่ะนะครับการ บางที การที่ อาจจะที่ไปเล่นกับมาดริดมันอาจจะได้บัลลงดอร์ง่ายกว่านี้ก็ได้อันเนี้ยต้องมาดูว่าเทรนต์เนี่ยเขาอยากแบบไหนนะครับแต่ว่าเขาก็พูดถึงทั้งกัปตันทีมด้วยนะครับแล้วเขาก็พูดถึงว่าอยากได้บัลลงดอร์ด้วยนะฮะเราก็ลองชั่งน้ำหนัก ของเทรนต์ดูแล้วกันนะว่าจริงๆเขาอยากอยู่ไหนหรือว่าเขาอยากอยู่ลิเวอร์พูลอยู่ไหมหรือว่าเขาอยากย้ายออกนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงเขาก็ยังอยากอยู่ลิเวอร์พูลแหละนะคำนี้มันหลุดออกมาอีกครั้งหนึ่งยังไงทีมงานหลังบ้านช่วยเร่งฝีมือหน่อยแล้วกันนะฮะช่วยรีบเจรจาด้วยนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาสักทีนะฮะอย่ามัวช้าเลยนะครับอ่ะข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใครมีความคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์มาบอกกันหน่อยด้านล่างนะครับแล้วก็วันนี้ สี่ทุ่มครึ่ง นะอย่าลืมนะครับ เชียร์ลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับอ่ะวันนี้ตัวผมนะฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้ง2ช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ